เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยการนึกถึงสิ่งที่ดีๆ อะไรที่ต้องสู้ ก็สู้กันต่อไป ค่อยๆ คิด ค่อยๆ แก้ ยิ้ม ส่งกำลังใจให้ตัวเอง ยิ้ม ส่งกำลังใจให้คนรอบข้าง เวลาเดินเร็วเสมอ อยากทำอะไร ให้รีบทำ เจอเรื่องยากๆ ปัญหาหนักหนาแค่ไหน ก็ฮึดสู้ไปให้สุดใจ ลุยผ่านมันไปให้ได้ ยังมีลมหายใจอยู่ ยังได้ตื่นลืมตา เพื่อเริ่มวันใหม่ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร จะมีบางช่วง บางอารมณ์ ที่รู้สึกโคตรเบื่อ บางครั้ง ท้อจนแทบถอดใจ อยากหยุด อยากเลิก ไม่ใช่เรื่องแปลก อารมณ์นี้เกิดกับทุกคน ไม่ใช่แค่คุณคนเดียว เหนื่อย ก็แค่ผ่อนคลายบ้าง ชัยชนะ ต้องใช้แรงกาย แรงใจ รีบได้ แต่อย่าเร่งจนหมดแรง เหนื่อย ท้อแล้ว เลิกก็มีถมไป แต่ท้อแล้วไม่เลิก หายเหนื่อย ก็ลุกขึ้นมาสู้ต่อ มีไม่กี่คนที่ทำได้ ท่องไว้ในใจ ทำไปให้สุด อย่าได้หยุดยั้ง ขอให้จงทำให้ดีที่สุด ในจุดที่ท้อ ขอบคุณสติปัญญา ที่ยังคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับหัวใจ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ ขอบคุณอีกหนึ่งวันที่กำลังจะผ่านไปในชีวิต สุดท้ายที่ต้องขอบคุณ ก็คือขอบคุณตัวเอง และหวังว่า เราจะยังอยู่ด้วยกันตลอดไป และในวันพรุ่งนี้ ฉันจะพยายามย่อเรื่องร้ายๆ แต่จะขยายเรื่องดีๆ ฉันจะพยายามเพิ่มความสุข และลดความทุกข์ให้กับตัวเอง ฉันดีใจที่มีเธอนะ ไม่ได้บอกใครหรอก แต่ฉันกำลังบอกตัวเอง